เอาบ่ได้มีหน้าที่ถือเด้
เอาถือให้น้ำเน่
เอามื้อนี้คือเป็นจังซี่
เอา
อย่าเฝ้าเถียงกันครับอย่าเฝ้าเถียงกัน
สีสันสีสัน
หางกับมิตรหิลุด
เดี๋ยวว่า
ใช่ยัง
เฮ็ดแนวดึง
หางมันสิหลุด
เอาเลยวะ
ตัวสีแดงกูใส่บ้านนี้
เออกูก็ได้ก่อน
อ่าที่ได้พูดได้หลายเลยป่ะ <laughs> คิดอะไรใครแตกน้ำมูนี่ มีอะไรไล่ท่านป่ะ
แล้วกล้องข่อยมันก็จับเครื่องนี่วะ
ช่องนี่ไหม
ดีใจสอนนะที่เรียนประเสริฐเนี่ย สอนอยู่วะ
บ่รู้
เนี่ย
<laughs> ของ
เสื้อ
จะได้ตีเรื่อง
เสื้อปลาบัวมันหลับ
เมื่อละเท่านั้นแหละ
ถือกี่ลีเนาะ จักแอะเดี๋ยวว่ามี ไพ่ไปหน่อยกัน เอาเบ็ดไทยหัก
ตอนมึงดึงอะไร
ตี
หากยากตอนมึงดื่มกอบัว อุ้ยปลาขึ้นไปบุ้ยปาด ภาษาไง
ตายใส่ภาษาไงตีไปหนุ่มตีไปหนุ่มตีก่อนเลยมึงตีก่อนเลย
อุ้ยแล้วแม่มันแล้ว
ตาลีแหละเนาะ หัวเงี้ยไป
อุ้ยระเบิดโดนครับผม ระวังเข่าเสาระวังเข่าเสาเบิด
ขึ้นนิ่งเลยวะ
ระวังเข่าเสา
เบ็ดเรือสองตัวนู่น
ดึงไปดึงไป มันอยู่ในหัวเนี่ยดึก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 ป่ะ
เออดึกดึกอยู่
เดี๋ยวขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว สวยงามครับผม ระเบิดโดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ภาษาดีวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิดเดี๋ยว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 
นี่ตาดู
บ่มีบ่มีกูอยู่หิมนี่ปากมัน สวยงามครับ
อย่าเล่นสายนะ
มามามา
มีภาษาจริงด้วย
โอ้ย อย่าอย่าให้มันสั่นหัว อุ้ย
อย่าเกือบ เนี่ยตักให้เนาะ หมดแล้ว
โอ้โอ้
ยกปากขึ้นเลย
เรียบร้อยครับผมโอ้โห ถ่ายรูปถ่ายรูปว่าคุณถ่ายรูปไป เอาจับเอาปากมัน ตรงเมียโลเคิงโลเจ็ดโลแปดมีป่ะ โลเคิงกับมีนแท้ น่าจะโลสองโลสาม
โอ้ความภาษาดีวะ
สวยงามเลยครับ ถ่ายรูปแป๊บ
กับสีทองกันเนาะกับสุดจุดสุดจุด
มามา ยืนมายืนมา เด็กการ
อืม ไหนอยู่ดอก เอ๊ะ
ส่งของกลุ่มเลยยั่วๆก่อนจ้า โอ้แมงไรกัดตัวหน้าตัวตามันตัวกูเห็นว่าปะตองกันบ่ พวกก็อยู่รอๆนี่น้ำกัน
เหี้ยวันนี้มันจะขึ้นเนาะ
อืม พูดได้อยู่บ่คิมบ่
มันละ
โอ้โหใหญ่นะครับตัวนี้
เอาสั่งด้วยนักคำไหนอ๋อ โล โลเอ็ดโลสอง
น่าจะประมาณโลโลสามโลสี่ผมว่าโลสองบ่ได้ดอกใหญ่
เม็ดหักเลย
ใหญ่นะครับตัวนี้ ไล่กัด โอ้ตายตายตาย
เจอจริงๆด้วย
กูไม่เจอเลยโดนอีกแล้ว โอ้ตัวงาม สวยๆเหมือนเดิม สุบจุดนะครับ กินสีทองดีว่ะ
มันท้องนี่สีขาว ดินพันนะ
โอ้โห โอ้ยปลาหลุดมองมากป่าวะ
มันกิว
อ้วนตับเลย เรือมันก็อยู่แตะทาเดียวกูตีไปนะบ่ได้ปลาหัน
เฮ้
เฉยๆอยู่นะเนี่ยมาสุบจุด เรียบร้อยครับผม กล้องไม่ได้เปิดเหมือนเดิม เฮ้ สองตัวแล้ว ปลากินบ่ได้เปิดกล้อง บ่ บ่แน่นปานใดนะ
เข้าไปใกล้ๆได้บ่
ฮะ เสียวเสียวโอ้ตะไคร้กูพรมมาซะหามันนี่
อย่างมันบ่มื่นบ่
อืมใส่พรมหนุนบ่มื่นเลยยืนไง
ทั่วมา
ลืมมัว พรมกูมันติดได้นะติดพรมใส่แล้วก็
จีนนี่หันรถก็หัน กล้วยถามมากินยาเกาะ น้ำเลย
อากาศแม่งบ่ได้เลยฟ้าปิดเลยว่ามื้อนี้ มื้อวานยังว่าแดดอยู่เดะแต่เช้าไปหาเที่ยง โอ้ยโดน โดนครับผม ตัวไม่สวยหรอกแต่ว่าดึงเบรกออก เบรกหวาน เรียบร้อยนะครับ กระสูบอ่างน้ำพาน เสียงเบรกเล้าๆ น้ำบ่เลิกตัวนี้
อุ้ย
โดนเฉยเลยใช้สวยไหมครับนะ ไอหมาเบิร์ดโดนอีกแล้ว ตัวตัวงามอยู่ ไซส์นี้ไม่ธรรมดานะครับท่านผู้ชม หูย อ้วนอ้วนอ้วน เรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ต้องเป็นคลิปนะเบิร์ดแล้วแหละ ของเราได้สามสี่ห้าหกตัว ลอกกันบ้านมันหน่อยเพื่อจะมีเพื่อนมันอยู่
ของข่อยก็ดึงแห้งได้เนาะครูเนาะอยู่เนาะ
บ่เห็นตัว
ปึกปีดปึกซ้ำอีกนะปึกปีดแม่งเลยว่าหลุด
หลุด น่ะไงอีกแล้ว
ปลาหลุดใหญ่ตลอด
เบ็ด
หมวด
เบ็ดสามแง่งคอย
อย่าบอกนะว่าใหญ่สุดนี่
แม่น
อืม
กินจะทำสองนิ้วเลยไหมโอ้ย
โอ้
ห่วย
จิ้มกัน
ใหญ่กว่าอันซิงกิ้งหน่อยเดียว
บ่ายผู้เดียวก็ได้
คือบ่ขูดออกแต่ที่แรก
บ่เป็นหยังดอกบันทึกไว้เบิดละอันใดกัน
กูดอกก็คือเขาแห้งขึ้น
มันจะว่า
มันโฟกมาจากในแล้ว
น้ำเลย
ลาบนกนี่โอ้ยนกตัวเดียวนี่
บ่ตัดออกเลยนะช่วงที่สอง
กินบนเยี่ยมมาเลยนี่
เคียงครึ่งหนึ่ง
อันนั้นแห้งหนัก กูเป็นคนจังซั่น
พอ
เขาอาบน้ำให้หมา
บัดปั้นแล้วยังมาไทยยังขาวงาม
อาบน้ำให้หมาแล้วเอาเศร้าไปใส่
เอาทุกขั้นตอนนั่นแหละ
บ่ฮู้ว่าสร้างแล้วเอาเขียง
ตีเทื่อละห้าเนาะ
อู้ตะวันจวกขึ้นมาเปลี่ยนหักเลยปกติเหมือนจวกไล่ขึ้นมาครับ
ใครอยู่มันใครอยู่มันบ่มาที่อีหลีมันบ่มาอัดเต็ม
มาเรื่อยๆแล้วคันล่มมันถึงมาอยู่นะ
สิเบิดเลยได้ทางหุ่น
ก็สิไปทางไหนวะเขาไปทางที่บ่ไปบ่
เขาเจ้าทางทางหุ่นสิบ่มีอะเด้ อยู่หุ่นเขาเจ้าโย่
สร้าง
อันนี้ครับ
ขึ้นได้อยู่หุ่น
เขาสิมาเขี่ยวอยู่แตะหมองน้ำเก่า
มันอยู่นี่ป่านะกูจะไปน้าแซมไปยังบ่ได้เลยทางนี้
บอกว่าแม่ลงไปผมแม่ก็บ่เคยเลยลงไป
โอ้ยบ่บ่จะไปจะไป
<laughs> ผ่านมาเคยไปอยู่นั่นเลย
บ่บ่เคยไปเลยมันมีเส้นเลยครู
โอ้ยแต่ข่อยขี่อ้อมกว่าอันนี้ก็ยังได้อยู่
เออบ่นี่ตีอยู่นี่ตอนแรกไปตีอยู่ข้างหน้า
คือข่อยได้ไปทุกที่ ปุด
เออปลาบัว
นี่ตีตีอยู่นี่แล้วก็ไปตีอยู่ข้างหน้าตอนแรกกันตอนนี้ก็ได้แล้วป่ะ
บ่หน่อยดิ
เบิดพอดี
ห่วยบ่หน่อยแล้ว
สองจาน
คันออกมาฟู่ว่าซั่นเด้
ตะวันแดดที่อาจจะ
แม่นโอ้ยมื้อเช้านะมันโพดโพดหนาวจ้อยๆเนาะ
โอ้เจ้าก็เอาเมมถิ่มดิล่ะ
<laughs> มามากินข้าวนำกันบัดนี้นี่กันได้
ว่าเอาลงไปมัน เอ้ยนำกินมาสั่นโอ้ยวะ เนี่ยคือมาไปรุ่นมาไปผู้เดียวไปรุ่นมายังมาติดส่วงเทิงอีก กินมาสั่น
ได้หน่อยแต่มันพากันคิดอยู่บ่
ตอนมันหักตัวน้อยกินครับ เนี่ยสได้โลได้โลกว่าเนาะปลาหัวจักสามสิบเนี่ย
งามอยู่ครับ
ตกคนกับมือ
มันต้องไปนี่เนาะมองเข้าไปอุ้ย คันเบ็ดโตนน้ำตุ้มเนาะ
มาเบนสองเรือ ได้หามยัง
โอ้มือไปก็ไปทันได้ไปเลยเนาะ
ไป
น้ำขึ้นน้ำขึ้น
น้ำขึ้นมา
ทิศปรากฏ
ขึ้นโพดเลย
ตะกี้ทิศน้ำบอกเบิดปีละเทื่อนั้นเนาะเบิดเนาะ
น้ำพญายังก่อน
อืมเจียนสิทธิ์
อืมพญาติ
ผมว่าไปสองเทือก็ไปถือปลา เหมือนมันมันจะคำ
ไปก็ไปดู
อยู่ป่าที่กิน
ไป
เอียว
ว่า
ไปกับนางบุ๋มมือแรกเนาะวัดบ่มีป่า
อยู่วังน้ำเขียวก็จะใส่เรือจนไม่มองยืน จนจะสิเหยียบบางไหนนะเรือนี่มันจะปรากฏ เนี่ยอะไรครับ
พ่อ
ครับผมก็มาเริ่มกันต่อรอบบ่ายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันจะโดนไหมครับ ช่วงบ่าย
นั่งลงก็ยังเห็นเลยไล่ น้ำ มองนี่เลย โอ้โห เรือมันอยู่แล้ว
ขี่ง่ายเรือลำนั้น ยืนอยู่แคมก็ยังบ่เป็นหยัง
จอดมาอีกแล้ว
คุ้มตาแตกแล้ว โอ้โดน
ปลาหน่อย
ปลาน้อย โดนนะครับ ฮีโฉบมากัดนะครับผม สีทองงามดีว่ะ ป่า เฟื่อยลายไปแถวนี้ เดือตีปอบวะ
ปโดจอบเพื่อพอได้ตีปอบ
โอ้ยหลุดแม่
ตีขี้แห้งหมดเลย ทานขึ้นงาน
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
เกือบเป็นขั้นหนัก
ปลาบิน
นี่ปะ
น่าจะตัวนี้แหละ <laughs> นี่แหละ
เดี๋ยวเป็นหัวซักตกเรีย
ฮะ ปลาบินปลาบิน
มันบ่ได้มากินนะมันสิมาเสื่องนะตัวทำกันกับเมีย
หลายตัวเลยเนี่ยคิดว่า
ปลาเข้าที่
นำมาสัมเนาะ นะ มีตัวเล็กมันต้องมีตัวใหญ่
ปลาหน่อยตัวสำคัญ
ก็ยังดีที่มันกัด <laughs>
โอ้ยว่าเลยโค
ปลาเหลี่ยม
โอ้ขังอยู่แต่ว่าลง น้ำเล็กกว่านี้มันมีปลาหน่อย เท่าปันนี้ยังอ่านหมายมันออกได้หรอมันอยู่ตรงไหนเนี่ย หมองเลิกหรือหมองตื่น อยู่น้ำด่างอะโดน ว่าจะไปใกล้หน้าด่าง
โอ้โดน สูบน้อย โอ้โหมีแต่ไซส์เนี้ยแถวเนี้ย ไซส์ทอดกรอบ ไซส์ทอดกรอบเด็ดเดียว โอ้ยของเฟื่อย ของยาดีขนาด
อุ้ยวานปากสา อ้างนี่
มาหาเฮาได้ป่ะเนี่ย เบิ่งเด้อ
ให้มันเปลี่ยน
มาบ่ บ่มา
กินปุ๊บแล่นมุดปั๊บเลย
โอ้โดน โดนแล้วครับ
พอดีแล้วเบรกนะ
โดนแล้วครับ
ยื้ออยู่นาน นี่
ก็ใส่ปะ จึ๊บแน่ ก็ใสสวยอยู่นะ
ทิ้งหมอไหม
อือหือ
ทิ้งหมอบ่
กำลัดกำลัด เออนี่ครับสุดยอดสีทอง สวยงาม เบรกหวานหวาน
ไปทิมหมอชื่ออะไรกันวะ
ทีมด้วยเลยแล้วทีมกับทีมด้วยแล้ว
ป้าบัวตัวนี้ ต่อได้บ่ป้าบัว
ลองดูมีป่าอยู่ใต้แพอยู่บ่ เห็นก็จะมีปลาหน่อยโดดหรือเปล่า
พวกอันหน่วยงานรัฐวิสาหกิจก็มาของมาหาเพื่อ
โอ้ยโดน
ผมจะว่าปลาหน่อยมันเต็มหมด
เออ โดนแล้วครับ กระสูบขีดน้อย
เชี่ย อู้ยดีว่ะ
สูบขีดน้อยครับผม ใต้แพเลย
ต้องมีฝูงต้องมี
โอ้โหกินลงคอเลยเบิด ยืนดีๆยืนดีๆ สูบขีดน้อยนะครับลงคอไปเลย ใส่นี่ส่วนลายอยู่น้ำกันเด้ ตีไปมองกลางเพื่อนี่ แม่ง
ไหลมากเหรอ
ไหลมาพอดีมากินอยู่กอบัว สูบขีดน้อยครับ
ศึกษา
ตึงๆอ่ะอยากได้ตึงๆอ่ะ โอ้วิ่งออกข้างนอกเขากอบัวแม่มันนี่ ใสสวยครับตัวนี้
สาเนี่ยเลย
เออ
สาเนี่ย ไอ้สาเนี่ยแน่
จุบจุดจุบจุด
ว้า
สูบจุดไง
เอาอีก
อุ้ยมินมินมิน ติดมินเบิด
โดน ไปเนี่ยเนาะแกมันเข่ากอบัวกอข้างเราได้หนึ่ง ไม่ เหมือนไงวะ
กูว่าแล้วตรงนี้มันต้องมี มีแนวขีบบ่
นี่จะตะกอยนะ โอ้ย มันเข่ารีบโบราณนะ
บ่รู้
อุ้ย
กำกำข้อเลยบ่
ขี้มันนี่แหละ
คีมอยู่ในกระเป๋ากูพี่นะ
ขี้มันกูก็ไม่อย่างว่า
กูเสียวอีหลีบ่ ใสสวยเลยครับตัวนี้ เมียนอยู่บด
ว่าปากว่ะ
เอ้ย
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปให้หน่อย <laughs> ก็ใหญ่อยู่นะ โทรศัพท์เลยป่ะ
โอ้หนังหยาบอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้
ใหญ่งานเลย ตั้งนอนปะ ตั้งหรือนอน
เอานอนเอานอน
นอนเลย เออสอง
ครับผมตอนนี้ก็ เลิกตกแล้วนะครับ ถึงเวลากลับบ้านแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูปลารวมกันนะครับว่าได้เยอะแค่ไหน ก็มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับปะปนกันไป อากาศตอนเช้าๆวันนี้ก็ฟ้าครึ้มนะครับฟ้าไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ แดดมาออกช่วงบ่ายๆนะครับ แต่ตอนเช้ากินดีกว่าตอน ตอนบ่ายอยู่ นะครับผมไปดูปลารวมกันนะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ ก็ไม่ถึงกับเหงาเท่าไหร่ ครับผมอันนี้เป็นปลาที่ได้นะครับ ใครได้ไม่รู้ นี่จะตัวงามวะ
ใส่ใบซี่มันไม่ได้ฟัง
นี่อันนี้ก็ อื้อหือ